อันนี้เป็นพีระมิดแบบทรงเดี่ยวนะคะ แต่ว่าเดินสายด้วยทองแดงทั้งหลัง พลังงานดีมากค่ะ หนักมากนะคะ แล้วก็จูนพลังงานได้เร็วมาก อันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่จะนำไปใช้เพื่อฝึกนะคะ เรื่องของสมาธิแล้วก็เดินพลังจิตภายในนะคะ มันก็จะช่วยให้การรับรู้คลื่นนะคะ ที่เป็นสนามแม่เหล็กนะคะ น่าจะจัดถือว่าเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่มีไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ แต่ว่าในตัวของเรากับสนามพลังงานนี้ค่ะ ที่เป็นตัวทองแดงข้างหลังนี้ ก็จะช่วยดึงดูดคลื่นพลังงานนะคะ ที่คมชัดเจนมาให้ท่านได้สัมผัสและได้ศึกษานะคะ ได้ฝึกสมาธิ แล้วก็ที่สำคัญคือเข้าสมาธิได้ไว วางจิตนิ่งได้เร็ว คลื่นพลังงานลงด้วยชัดเจนมากค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นพีระมิดมีความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ หักลงมาแล้วเนี่ยก็เหลือตรงกลางที่ลงมาถึงตรงด้านล่างนี้นะคะ ตรงจุดศูนย์กลางลงมาถึงข้างล่างนี้ก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะคะ ส่วนด้านกว้างหนึ่งร้อยสิบเมตร เอ้ย อ่าหนึ่งร้อยสิบเซนเหมือนกันนะคะ ข้างบนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ จากจุดศูนย์กลางตรงหัวยอดพีระมิดตรงนี้นะคะ ลงมางี้คือสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเซน ด้านกว้างคือหนึ่งร้อยสิบเซน ก็ทำให้ท่านนั่งสบายเลยอะค่ะนะคะ นั่งได้สบายๆเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากตัวพีระมิดทรงใหม่ที่เป็นพันทองแดงทั้งหลังไว้ด้วยนะคะ ติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ เอมมี่นะคะ หนึ่งหนึ่ง เจ เอ ไอ บี นะคะ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มา
มาลอง test พลังดูครับ ลองนั่งเป็นลักษณะเหมือนพีระมิด
อื
อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ม
เพราะเห็นพีระมิดที่อยู่ในอียิปต์ใช่ไหมฮะ สามารถจะเอาผลไม้ใส่ไปไม่เน่า เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูครับว่าจะเป็นยังไง
แล้วเราจะเน่าหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
เราจะเน่าไหมเฮ้ย <laughs>
<laughs> โอเคค่ะ
เราอาจจะอาจจะเปล่งขึ้นก็ได้ครับมาผลไม้เน่าแต่เราไม่เน่านะฮะ
อืม น่า
อ่าจิตเราอาจจะดีขึ้น
โอ สุดยอดค่ะก็เดี๋ยววิธีการนั่งนะคะก็คือจะเป็นลักษณะของการนั่งหนึ่งล้อมล้อมสาม
ครับ
คือเป็นการแบบนั่งดึงพลังช่วยพลังดันพลังให้แบบให้เห็นอะไรชัดเจนขึ้น
อืม
อันนี้จะเป็นเฉพาะบุคคลเนาะ
เฉพาะบุคคลครับ
อ่าเป็นเป็นผลลัพธ์เฉพาะบุคคลนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเชิญเชิญพี่
ครับ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวนั่งแล้วเดี๋ยวเราดูกันนะฮะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาบอกผลลัพธ์นะฮะว่าการนั่งครั้งนี้
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรครับ
โอเคค่ะ
อารมณ์เหมือนกับเห็นแสงได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ความสว่างความสุขสดใสแล้วก็
อืม
อารมณ์เหมือนกับ อีกมิติได้ไวขึ้น
อ
อืม
นั่นแหละครับ
ืม
อาจจะเป็นด้วยด้วย ปริมาตรแล้วการนั่งรวมกันมันเหมือนกับการเพิ่มเพิ่มพลัง
อืม
ส่ง
นั่นแหละก็เลยทำให้แบบรู้สึกได้ ที่จริงเป็นคนนั่งสมาธิอยู่แล้วครับนั่งนั่งเช้ากับเย็นบางทีก็สามเวลา
อืม
แสงมั่งอะไรมั่งอะไรของมันอย่างเงี้ยเนาะเออ
อ่า
ก็เลยเอ๊ะแล้วก็ ไม่รู้ว่าว่าว่าถูกหรือผิดหรืออะไรก็อ่ะงั้นก็ปล่อยมันตาม
อ่า
ตามสบายแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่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 
จน จนนั่งไปสักระยะหนึ่งก็มาเอ๊ะนั่งนานไปแล้วเมื่อกี้เราทดลอง เดี๋ยวพี่จะจะนำหรือจะให้หยุดหรือจะตอนไหนนะอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ทำเหมือนจะรู้สึกตัว
อ่า
ว่าว่าจะลืมตาแล้วรอบรอบแรกนะพอจะลืมตาปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมาไต่ที่หัวปุ๊บดังอย่างเงี้ยเลยนะปุ๊บ
อ๋อ
สักพักมันเหมือนกับจืดลงมาก็เลยเฮ้ยสงสัยถึงตรงนี้มั้งอะไรเงี้ยก็ก็เลยนั่งต่อยังไม่ลืม
อืม
นั่งต่อทีนี้มันก็มาเลย อะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นเกลียวเหมือนเจาะลงไปอะไรเงี้ยแบบ
อืมอืมอืมใช่
แผ่วๆเหมือนเหมือนใครมาเกาหัวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อ่า
ครั้งแรกนึกว่ามันแรงมาเกาะ
อ๋อ
เออครั้งแรกเอ๊ะ ตัวอะไรมาไต่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่แล้วครั้งมันมันเหมือนกับมีความรู้สึกมันปึ๊บลงมาอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
ก็เลยเอ๊ะสงสัยมันมันมันมาจากที่พี่พูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
พลังงานมัน
อืม
ใช่
ก็เลยปล่อยมาเลยทีนี้
อ่าปล่อยมือปล่อยมันไป
มันก็ไปอ่าแล้วมือมือรู้สึกหนักๆอะไรเงี้ยมีอะไรลงมาก็เอางั้นก็ลองลองเล่นกับมันดูซิอะไรเรากระจายให้มัน
อ่า มี อ่าใช่ใช่ใช่
ไปทางนู้นทางนี้ดูซิอะไร
ณ บัดนี้ข้าจะไล่คาถาเรียกขุมทรัพย์พญานาค โอมมามะมามา พ่อเงินแม่ทองหลั่งไหลกันมาเนืองนอง เต็มถุงเต็มถัง เต็มแล้วเต็มเลย ไม่ขาดไม่พร่อง งอกเงย เหมือนข้าวในนา เหมือนปลาในน้ำ หยิบจับสิ่งใด ได้เงินได้ทอง นะนะมามา โอม เรียกทรัพย์เงินทองขององค์พญานาค จงเปิด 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 จงเปิดให้ข้านำมาใช้